ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 226 บุคคลผู้รับช่วงสิทธิของเจ้าหนี้ชอบที่จะใช้สิทธิทั้งหลายบรรดาที่เจ้าหนี้มีอยู่โดยมูลหนี้รวมทั้งประกันแห่งหนี้นั้นได้ในนามของตนเอง ช่วงทรัพย์ ได้แก่ เอาทรัพย์สินอันหนึ่งเข้าแทนที่ทรัพย์สินอีกอันหนึ่งในฐานะนิตินัยอย่างเดียวกันกับทรัพย์สินอันก่อน ในวรรคแรกเป็นบทบัญญัติที่เกี่ยวกับผลของการรับช่วงสิทธิ การรับช่วงสิทธิได้แก่ การที่บุคคลภายนอกอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหนี้เดิมเข้ามาสวมสิทธิทั้งหลายบรรดาที่เจ้าหนี้เดิมมีอยู่ด้วยอำนาจแห่งกฎหมาย และเป็นผลให้เจ้าหนี้เดิมหมดสิทธิในหนี้นั้นไป โดยผู้เข้ารับช่วงสิทธิเข้าสวมตำแหน่งเป็นเจ้าหนี้แทนต่อไป การรับช่วงสิทธิเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งกฎหมายเท่านั้น การรับช่วงสิทธิจะเกิดขึ้นโดยการตกลงของคู่กรณีไม่ได้ กรณีที่จะเกิดการรับช่วงสิทธิได้ต้องเป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยเฉพาะเท่านั้น การรับช่วงสิทธินั้นสามารถกระทำได้สองวิธีคือ 1. โดยการใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่เจ้าหนี้ตามกรณีในมาตรา 227 2. โดยการใช้หนี้ให้แก่เจ้าหนี้เดิมแทนลูกหนี้ตามกรณีในมาตรา 229 และ 230 เมื่อเกิดการรับช่วงสิทธิกันแล้ว ไม่ว่าจะเกิดโดยกรณีบทบัญญัติของกฎหมายในมาตราใดก็ตาม ผลของการรับช่วงสิทธิก็คือ ย่อมเกิดผลตามบทบัญญัติของกฎหมายในมาตรา 226 วรรคแรก กล่าว บุคคลที่เป็นผู้รับช่วงสิทธินั้น ย่อมที่จะใช้สิทธิทั้งหลายบรรดาที่เจ้าหนี้เดิมมีอยู่โดยมูลหนี้นั้น รวมทั้งประกันทั้งหลายแห่งหนี้นั้นด้วยได้ในนามของตนเอง ส่วนตามวรรคสองเป็นการบัญญัติถึงความหมายของคำว่าช่วงทรัพย์ ช่วงทรัพย์คือ การที่เอาทรัพย์สินอันหนึ่งเข้าแทนที่ทรัพย์สินอันเดิม โดยมีฐานะตามกฎหมายเช่นเดียวกับทรัพย์สินอันเดิมนั้น ทั้งนี้โดยตัวเจ้าหนี้และลูกหนี้คงเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวทรัพย์สินเท่านั้น มาตรา 227 เมื่อเจ้าหนี้ได้รับค่าสินไหมทดแทนความเสียหายเต็มตามราคาทรัพย์หรือสิทธิซึ่งเป็นวัตถุแห่งหนี้นั้นแล้ว ท่านว่าลูกหนี้ย่อมเข้าสู่ฐานะเป็นผู้รับช่วงสิทธิของเจ้าหนี้อันเกี่ยวกับทรัพย์หรือสิทธินั้นๆด้วยอำนาจกฎหมาย มาตรานี้เป็นเรื่องการรับช่วงสิทธิโดยกรณีที่เมื่อลูกหนี้ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนความเสียหายเต็มตามราคาทรัพย์หรือสิทธิซึ่งเป็นวัตถุแห่งหนี้ให้แก่เจ้าหนี้แล้ว ลูกหนี้ย่อมเข้าสู่ฐานะเป็นผู้รับช่วงสิทธิของเจ้าหนี้ ซึ่งเป็นกรณีที่ว่าลูกหนี้ต้องเป็นผู้อยู่ในฐานะลูกหนี้ผู้มีความรับผิดชอบต่อเจ้าหนี้ในความเสียหายต่อวัตถุแห่งหนี้นั้นด้วย หากกรณีผู้เข้ามาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่เจ้าหนี้ไม่ได้อยู่ในฐานะลูกหนี้ผู้มีความรับผิดชอบข้างต้น ผู้นั้นก็ไม่อาจมีสิทธิในการเข้าสู่การรับช่วงสิทธิตามมาตรา 227 นี้ได้ คำว่าลูกหนี้ในที่นี้จึงไม่ได้หมายความถึงลูกหนี้โดยทั่วๆไป อนึ่งที่ว่าเมื่อเจ้าหนี้ได้รับค่าสินไหมทดแทนความเสียหายเต็มตามราคาทรัพย์นั้น หมายความว่าเจ้าหนี้ได้รับการชดใช้ความเสียหายเต็มตามราคาทรัพย์หรือเต็มตามความเสียหาย ฉะนั้นจึงมีปัญหาว่า ถ้าเกิดกรณีมีการชดใช้ค่าเสียหายแต่เพียงบางส่วน จะเกิดการรับช่วงสิทธิเพียงบางส่วนได้หรือไม่ ข้อนี้ถ้าเทียบเคียงดูกับกรณีตามมาตรา 880 แล้ว เห็นได้ว่าตามมาตรา 880 นั้น ถ้าผู้รับประกันภัยใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แต่เพียงบางส่วน ก็ย่อมเข้ารับช่วงสิทธิของผู้เอาประกันภัยเพียงบางส่วนเท่านั้น แต่ห้ามมิให้ใช้สิทธิของตนให้เป็นที่เสื่อมเสียสิทธิของผู้เอาประกันภัย ในการที่เขาจะเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนจากบุคคลภายนอกเพื่อความเสียหายที่ยังไม่ได้รับชดใช้ หลักเกณฑ์ที่จะเกิดการรับช่วงสิทธิตามมาตรา 227 นี้ ต้องประกอบด้วย 1. ต้องมีความเสียหายเกิดขึ้น ทำให้ลูกหนี้มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบในการใช้ค่าเสียหาย 2. ลูกหนี้ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่เจ้าหนี้แล้ว จึงเข้ารับช่วงสิทธิของเจ้าหนี้